น่าจะถูกหมดเลยอุ้ย โอ้ คุณอยากเล่นเกมอะไร Roblox สามารถหาให้คุณได้ เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง BPJ ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox Map The Exit 8 นั่นเอง The Exit 8 นั้นมีเกมตัวเต็มอยู่แล้ว ซึ่ง Roblox ได้เอามา เปิดให้เล่น ถ้าผมแนะนำงั้นเหรอ ไปเล่นเกมตัวเต็มน่าจะดีกว่า แต่ถ้าคุณอยากจะลองเล่นเกมแนวนี้ อยากจะดูว่าคุณชอบเกมแนวนี้ไหมก่อนที่จะซื้อเกมจริง ก็มาลองเล่นได้ว่า คุณชอบไหม ถูกใจไหม จะเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่า The Exit 8 คือเกมแนว ดูว่า เส้นทางที่คุณเดินมานั้นถูกต้องหรือไม่ ต้องจำได้หมดว่ามีอะไรบ้าง มีตรงนี้มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ มีป้ายผี มีผู้ชายเดินมาถือโทรศัพท์ มีชาย ถือแปรงสีฟันบะหมี่ มีป้ายก็ต้องจำครับ ฤดูร้อนกัน ธงชาแล้วก็ภูเขาไฟฟูจิ แล้วก็มีลูกตา ซึ่งเราต้องจำให้ได้หมด มีประตูก็ต้องจำให้ได้ครับ ไปด้วย มีป้ายนี้ห้ามสูบบุหรี่ นี่ไง ผ่านง่ายๆเลย ถ้าเราจำได้หมดนะ ไปด่านต่อไป ด่านที่หนึ่ง ซึ่ง ผมจะตรวจสอบอย่างละเอียด มีป้ายสูบบุหรี่ ห้ามสูบบุหรี่ มีป้ายผี มีแปรงสีฟัน บะหมี่ ฤดูร้อน ชงชา แล้วก็ภูเขาไฟฟูจิแล้วก็มีลูกตา ซึ่งจาก คุณเห็นใช่ไหมครับ ป้ายนี่คุณมัน ผมเกือบแล้วนะ turn back turn back turn back กลับหลังนั่นเหรอ ผมเชื่อครับ ไปครับ เพราะว่ามันหลอก ผมผ่านแน่นอน เกมมันเป็นแนวนี้ ถ้าคุณดูเส้นทางว่าผิดคุณกลับหลังได้เลย เราจะไปด่านต่อครับ ด่านที่สอง เราจะดูอย่างละเอียด ผิดปกติครับ มีป้ายห้ามสูบบุหรี่นี่ อุ้ยเราไม่ได้สังเกตไฟนะเนี่ย ถ้ามีก็เสียเลยนะ มีป้ายผีผู้หญิง ชายแปรงสีฟัน มี ฤดูร้อน ธงชาภูเขาไฟฟูจิ แล้วก็มี ตุ๊กตา ซึ่งคำนี้ถูกต้อง คิดว่านั้นน่าจะปกตินะ มีอะไรผิดปกติ อ่ะ ผมว่าถูกต้องแน่นอน โอ้ผิดได้ไง ปกติงั้นเหรอ น่าจะผิดตรงผู้ชายแน่ๆ เพราะว่าผมคิดว่าไม่น่าผิดนะตรงป้าย เฮ้ย อันนี้จะปกติ ห้ามสูบบุหรี่ หญิง บึ้งมา หมอถือแปรงสีฟันมีฤดูร้อนธงชาแล้วก็เขาไฟฟูจิ ไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะ จากการคาดเดาของผม ไปต่อกันเลยดีกว่า ยังไงก็ถูกพูดเลย ไม่ผิดแน่นอน นี่เห็นไหม มันง่ายมากพูดเลยง่ายเกิน อ่ะไอ้ถูกต้อง ไฟน่าจะปกติ ไม่สูบบุหรี่ผีถูกต้องผู้ชายถูกต้องเราดูผู้ชายผมคิดว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆไม่มีงั้นเหรอ บะหมี่ ร้อนของชาแล้วก็ภูเขาไฟฟูจิ ไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะ ไปต่อดีกว่า ยังไงก็ผ่าน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมันง่ายมากเราไปกันต่อเลย ด่าน3โหมาแบบปกติทุกอย่างเลย ห้ามสูบบุหรี่ ผู้หญิง ผู้ชาย เราดูผู้ชายคนนี้ผมว่าต้องมีแน่ๆ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ฤดูร้อน ป้ายน่าจะถูกหมดเลยอุ้ย ถูกก็บ้าแล้วไปดิอุ้ยโชคดีไปที่ผมเห็นทัน อย่างไอ้ผ่านเลข3บอกแล้วไปต่อ ดูน่าจะปกตินะ no smoke มีผีผู้หญิงผู้ชายอันนี้ถูกนี้น่าจะถูกนะ ถูกหมดเลย น่าจะถูกหมดเลยครับผมคิดว่าน่าจะผ่านนะ ยังไงผ่าน สบายละไปกันต่อเลยดีกว่า อ่ะ ผิดตรงไหน ผิดตรงไหนอ่ะผู้ชายเหรอ ป้ายเหรอ เป็นผู้ชายเราต้องสังเกตนะเนี่ยเราไม่สังเกตผู้ชายเลย ป้ายห้ามสูบบุหรี่โอเคอันนี้ถูก ที่เราไม่ได้สังเกตผู้ชายเลย ถือโทรศัพท์เดินมาปกติไม่มีอะไร เห็นใช่ไหมเขาไปสู้กับใครมาหมาเปล่าไปดิ จะโดนผู้ชายมาหลายรอบแล้วไปกันต่อเลยดีกว่า ท่าสูบบุหรี่ อันนี้ถูก ป้ายถูก หมดนะ ป้ายถูกหมดนะ เดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ มันคืออะไรใครมาพ่นสีแถวนี้ ดูโอ้โหดูกราฟฟิตี้หน่อยโอ้โห สวยงามเลยไปดีกว่า หาแน่นอน2มาไปเราไปแบบ speedrun กันเลยดีกว่า ไปถูก ถูกหานี่ถูก นี่ถูก ป้าน่าจะถูกหมดเลยนะเราดูผู้ชายอย่างเดียวเลย ผู้ชายน่าจะถูกนะผมคิดว่าน่าจะถูกหมดไม่น่ามีอะไรเล่ห์เหลี่ยมป้ายนี้ถูกหมด น่าจะถูกหมดเลยนะไปกันต่อเลยดีกว่า ด่าน3รออยู่ ด่าน4กันเลยดีกว่า ป้ายถูกนะ อันนี้ถูกอันนี้ถูกหมด เราดูผู้ชายอย่างเดียวเลย ผู้ชายน่าจะถูกนะ ซึ่งน่าจะถูกหมด ถูกหมดเลยนะป้ายก็ถูกอันนี้ก็ถูกเราดูนี่อันนี้ถูก ถูกหมดเลย ไปกันต่อดีกว่ายังไงประตูที่4เราจะมาหาเราแล้ว ปะ เฮ้ย พลาดตรงไหน ไม่น่าพลาดอ่ะ นี่ โอ้ ประตูเปิดเองไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงด้วยมันเสียงมันแบบน่ากลัวมาก ผมชอบเกมแนวผีเลยจริงๆ ไปถูกนะ ไม่ถูก ถูกหมดผู้ชาย ถูกอันนี้ถูกหมดเลยนะโอ้ถูกก็บ้านแล้วไปต่อเลยกลับเลย ป้ายถูก ผู้ชายเราต้องผู้ชายเอาผู้ชายถูก ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะ ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรผิดพลาดใช่ไหม ก็ต่อดีกว่า มาต่อด่าน3กันดีกว่า โอ้ กลับเลยไม่ต้องคิดเยอะไปเลย โอ้โห ขอดูหน้าหน่อย หล่อเชียว ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะ ผู้ชายเฮ้ยผู้ชายผมจำได้เขาถือมือถือ ไปถูกนะไอ้ถูกหมด ประตูแปลกๆผมกลับเลยดีกว่า เลยผมจะไม่แพ้แล้ว ไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะ ป้ายถูกนะป้าย ถูก ถูกหมดเลย ใช่ก็ถูก ไม่ถูกหมดเลย ผมคิดว่าถูกนะ โอ้ ผิดฮะ ผมพลาดแล้วผมจะมาต่อ มันดูธรรมดามากๆเลย ไม่น่ามีอะไรผิด พลาดนะ ผมว่าผมไปต่อดีกว่า จะแบบไม่แพ้เลย ป้ายถูกนะไม่ถูกอันนี้ถูกหมดเลยผู้ชาย ผู้ชายไม่มีอะไรผิดพลาด ป้ายถูก โอเค ป้ายนี่ถูกนะแล้วก็ถูก ไม่ถูกหมดเลยเราสังเกตผู้ชายอย่างเดียวเลยตอนนี้ ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะถูกหมดเลย ไปถูกอันนี้ถูก อันนี้ถูกนะ โอเคถูกหมด โอ้โหผู้ชายถืออะไรมาไม่รู้ผมกลับก่อนเลยดีกว่า เราโคตรเร็ว เราเรียนรู้มาแล้ว เราจะสังเกตดีๆ เราจะไม่แพ้อีกแล้ว ให้ถูกป้ายถูกผู้ชาย ถูกหมดผู้ชายไม่มีอะไรผิดพลาดอันนี้ก็ถูก ผมคิดว่าน่าจะถูกนะไปต่อเลยดีกว่า แล้วไม่มีอะไรผิดพลาด เราจะไปประตูที่6กัน ไม่น่าอันนี้ไม่ผิดปกติ โดนผู้ชายอย่างเดียวเลย ไม่มี เฮ้ยแบบนี้น่าจะถูกนะเนี่ยแต่ผมคิดว่าไม่น่าง่ายขนาดนี้ ผมลืมสังเกตลูกบิดประตู ผมคิดว่าลูกบิดน่าจะไม่สีขาวนะ ผมคิดลูกบิดสีขาวถ้าผมผิดก็คือลูกบิดสีขาว ปกติหมดเลย ป้ายถูก อันนี้ถูก ไฟน่าจะถูกนะ อันนี้ถูกมาดูผู้ชายเดียวเลย ไม่มี หมอฟันถูก อันนี้ถูก อันนี้ถูก ถูก ถูก เฮ้ย มันจะถูกหมดเลยเหรอ เฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะ ผมว่าถูก ไป ไป เราผ่านแน่นอน โคตรเทพเลย โอ้โหโคตรเร็ว วิ่งมาต้องตกใจหมดเลย เราจะสามารถเอาชนะได้ละ ไป เฮ้ยลมขอชนะได้ไหม เราไม่อยากแพ้แล้วอ่ะ คือจบแล้วอ่ะ เราจะทำว่า โอเค ชนะเรียบร้อยแล้ว เราขึ้นประตูกันเลย เราสามารถเอาชนะ Exit8 ได้แล้ว ไปสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับเกม Roblox แบบ Exit8 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยครับ บ๊ายบาย